ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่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 ระยำบันเทิงแต้วแต้วแต้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้าระยำบันเทิงเสิร์ฟข่าวระยำสดๆร้อนๆส่งตรงถึงบ้านท่าน ขอโทษทีช่วงนี้หิว อืม
มันกินข่าวหน้ากล้องแล้วอ่ะ
ข้าวอะ
กินข้าวในรายการข่าวไง
มัน มันกินข้าวมันกินข้าวคำโตๆเลยว่ะ
โง่
ค่ะ ขาวกิน ขาวกินข้าวขาวขาว
อืม
เรื่องของ fake news จบไปแล้วครับ วันนี้มาถึงเรื่องข่าว entertainment entertainment ของในเดย์พัทของเรากันดีกว่า เริ่มจากข่าวแรกเนาะ
ไอ้เหี้ยทรงผมไม่เป็นทรงผมกระบางว่ะ
อ่า โรมันตีอะมึง
ไอ้เหี้ย
ไม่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 
ลมแม่งดีกัน
อ่าทรงทรงผมมันมันคือทรงผมอะไรป่ะ
ทำไม มึงเห็นกูเป็นระเบียบรัฐเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทรง ทรงผมมึงมึงเหมือนออกเหมือนแหกเหมือนแหก
มึง มึงมึง มึงเมื่อกี้เมื่อกี้กูเสยกูเห็นเลย
เห็นอะไร
สี่แสนแปด
สัตว์
ไอ้เฮียร้าน
เด็กเหี้ย
เกือบล้านนี่ว่ะไอ้ครึ่งล้าน
เกือบครึ่งล้าน
ไอ้เทียพลอยไอ้ไอ้เทียพลอยไอ้
ปล่อยพ่อ
พลอยพวก
<laughs>
อ่าไอ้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 ทักเชฟพอตะกี้นี้รู้เปล่าตัวเองเป็นประเด็นอยู่
เรื่องมึง
เดชสวาทกินชาบูสองต่อสองหอมอร่อยอย่าบอกใคร
เฮ้ย
อืม
เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในวันที่ตีวันที่ตีน้อยเอ็กซ์เพรสครับจากโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ ถ้าเออว่าคนที่ไปไม่ใช่นัดม่วงนักกมล
<chuckles>
ไอ้นะไอ้ม่วงไปกินชาบูอันนี้ไอ้ม่วงไปกินสุกี้ตีน้อยอะไรเงี้ยมันคงไม่ค่อยแปลกแต่เออว่าวันนี้มันหนึ่งแถมหนึ่งแต่เออวันที่ว่าเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
แล้วประเด็นคือมันไปกับเพื่อนในมันไปกับคนในกลุ่มเราครับ
ก็คือนักการเมืองอีกคนหนึ่ง
<chuckles>
เฮ้ยมึงอยู่เถียงนี่มึงอยู่ในข่าวดิ
อ้าวแองจี้ไม่ใช่พ่อผมนี่
ไอ เอ้าแองจี้ไม่ใช่พ่อมึงแต่มันอยู่ในกล้องมึง มึงออกไป
ไอ้เด็กเหี้ย
มันตอบไปเลยไหมกู
มึงรอข่าวมึงก่อน แล้วก็เข้ามาไอ้เหี้ยออกไป
เออ ใช่ครับ ม่วงกับเมฆไปสองมอไปกินไปกินสุกี้ตีน้อยในวันที่หนึ่งแถมหนึ่งกับพอดี
สวีท
ในหนึ่งก็ถือว่าเป็นการลดประหยัดค่าประหยัดตังค์กันไป เย่เป็นคนแชร์ แต่วันนั้นครับ หวานฉ่ำหวานซึ้งหวานหยดหวานย้อยกันเลยทีเดียว ถามว่าพวกเขาถามว่าพวกเขาไปเพิ่งมาสวีทกันตอนนี้เหรอครับเปล่าครับคบกันมานานแล้วเป็นยังไงบ้างไปดู
โกหกครับ
เฮ้ยหยุดเถียง
<laughs>
อ้าวข่าวมัน clickbait ไอ้เหี้ยกูโต้แย้งได้
อ้าวอีดอกนี่ fake news
<laughs> อะไรจะไป
มึงรู้จัก fake news ไหมถ้ามึงยิ่งเถียงหมายความว่านั่นคือชีนั่นคือเรื่องจริงนะเว้ย
เออ <laughs>
อ้าวไอ้เหี้ย
มึงตามไปก่อนมึงตามไปก่อน
เออมึงไหลไปก่อน
อ่ะน้อง นี่
<chuckles>
น้องนัทน้องนัทนี่เห็นวันมากินข้าวกันเร็วนี่อุตส่าห์ว่าหูแกนี่แกอุตส่าห์ชวนพี่มาเลยนะเว้ย
น้องมึง กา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 อีดอกกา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 อีดอกกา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 
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้
มามามาอีดอก
ยเหี้ยขนลุก
มึงเห็นแล้วใช่ไหมว่ามึงจับจริงมันเป็นยังไงไอ้เหี้ย
เอาเอานะ
ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้เหี้ยเหมือนเชฟเก่งเจอกับเชฟทิปอะ
อ่ะมามา อ่า นี่นี่นี่
ลุกกันอยู่นั่นอะ
นี่นี่น้องน้องนัทเคยมาที่นี่เปล่า
ไม่เคย
เออโอ้โหนี่นี่เห็นเขาบอกว่าเขามีเนื้อออสเตรเลียด้วยอ่าเอาไหม
ไอ้คำพูดนี้กูต้องกูต้องพูดไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอโอเคไม่ข่าวปลอมไงมันไม่ต้องเป็นเรื่องจริงก็ได้กูมั่วๆไปเถอะนี่น้องนัทกินไหม
มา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 เอาเอามาเอามาเอาเอาคำหมูคำหมีคำมามาหมดเลยเอาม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 า
อ่า เอออ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ป้อนเดี๋ยวพี่ป้อนอ่า
เออ โอ้ยปวดโอ้ยเตอปวดขี้อ่ะ
ไปขี้ไปกินขี้นะมึงอ่ะไอ้เหี้ยหรืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเอาพวกคุณกำลังสมมุติว่ากินข้าวอยู่
เออ
กินข้าวกันอยู่
เนี่ยเนี่ยเอาคนข้างๆมากินข้าวด้วยเอากล้องเซอร์ขึ้นมาด้วยโฟ
ไม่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 เหมือนเหมือนนั่งเออนั่งแบบนั่งตรงข้ามมันเป็นบาร์ยาวๆอย่างเงี้ยเออ
เนี่ยแหละ ไอ้นั่งข้างนี่นั่งข้างนี่นั่งข้างไม่ได้เกี่ยว
เออ
อ่าอ่า
กับพวกมึงอ่ะเล่นต่อเล่นต่อ
อ่าอ่าอ่า
เออ
น้องนัทครับอ่าอ่าอ่าเร็วเร็วกิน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 
ครับผมครับผม เออเฮ้ยไข่ไข่ไก่ที่เอาเอาไข่ไก่ที่กูได้หรือหรือตรงข้ามมันได้วะไอ้ไข่ไก่ดิบอะ
ของของเราของเราเนี่ยแหละก็นี่ไงพี่สั่งมาเผื่อให้แกกินไง
โอ้ยตายแล้วโอ้ยดอกโอ้ยดีจัง
อาจจะล่อไข่ไก่ดิบมึงเห็นที่นี่เป็นโมโม่หรือไง
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีน้อยเพชรแม่งซื้อแม่งสั่งชาบูไอ้น้ำดำแม่งได้ไข่ไข่ไก่ฟรีใบหนึ่ง
สั่งไข่ดิบได้สั่งไข่ดิบได้
แล้วเขามีไข่ดิบให้มึงไหม
ใช่
มีไข่กูเอาไหม
มี
ไม่เอา
มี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 ตีน้อยมี
นี่เออเป็นไงมั่ง
กินไข่ดิบกูไปโมโม่ร้านโมโม่พัโมโม่ทไว้ดีกว่า
อ่า กูชอบกูชอบดีว่ะกูชอบที่คนในข่าวแม่งคุยกับคนคนที่เป็นนักข่าวได้แม่งดีว่ะเออดีดีต่อให้เป็นแฟ้มภาพแม่งก็ดีว่ะเออ
เออว่ะว่าดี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  เออดีดีดี
อ๋อน้องนัทจะบอกว่าอืม
อ่ะเกลือ
ที่เราคุยกันแบบว่าไอเนี่ยมันก็แบบก็ที่ชอบมาตั้งแต่แกเข้ามาในกลุ่มแรกๆแล้ว
เหี้ย <laughs> ไม่ใช่คนลุกอีดอก
<laughs>
เล่นต่อดีเล่นต่ออย่าเขิน
อย่าเขิน
เนี่ย เอางี้ก็ว่าไหนๆเราก็คบกันมาสามล้านปีไอ้เหี้ยมึงอย่าเพิ่งดิ
ขออภัยครับ สตรีติดคอครับผม
ก็ที่ว่าเออไหนๆเราก็คบกันมาสามล้านปีแล้วว่าคืนนี้นัดว่างเปล่า
กากาอีดอกกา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 เออแต่ละปีโอ้ย ไม่
เฮ้ย fake news fake news ไอ้เหี้ย
จบ ข่าวแต่เพียงเท่านี้ ครับวันนี้ครับผม
fake news เล่นต่อดิ fake news
เออ
ไอ้เหี้ยไปก็ไปพวกกู อะไรอะไร
เอาเร็วๆมันจะได้จบไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าแม่งมีข่าวเดียวแล้วให้เรายาวๆไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร อ่า อ่ามึงจะทำอะไรก็ทำอะไรอ่าทำอะไรทำอะไร
ไม่ก็จะบอกว่าเราสัตว์ไปแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราไปเที่ยวกันไหมไปแบบไปเนาะไปโรงแรมกันไปไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยริมแม่น้ำริมแม่น้ำอเมซอนอะไรเงี้ยไปกันไหม
เอาของไป
ไปกินที่อเมซอนมันจะกินข้าวหน้าอนาคอนด้าย่างเหรอ
ไม่ใช่ เราจะกินเฟปปูชินี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่มอคค่า
อ่ะ
เอง ช่างแม่งเหยเหี้ยจบข่าวเหยสัตว์เชื่อกูไม่ยาวจบรู้ยังไงล่ะ
อ้าว
ทุกคนคงเข้าใจความหวังว่าทั้งสองคนน่าจะเข้าใจความรู้สึกของเชฟเก่งและเชฟทิมนะครับที่ว่าโดนที่โดนจับจิ้นในรายการ ครัวนรกหมกไหมประเทศเธอ นะครับ จริงจริงจริงพูดชื่อไม่อยากพูดชื่อเต็มแต่ว่าพูดชื่อเชฟที่อยู่ในรายการนู้นไปแล้วเพราะฉะนั้นช่างแม่งมาเถอะแล้วกัน
ไปครับ
ข่าวต่อไปครับ วันนี้วันนี้อาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่อ้อเพิ่งกลับมาบ้าน ข่าวต่อไปก็อย่างที่ตะกี้คุณสุภวิทย์ได้โปรโมทกันไปเนาะ
อ๋อ
เราจะมีเดี่ยวครั้งเราจะมีเดี่ยว stand-up comedy
อืม
เขาผู้นี้จะมาตบโน้ตอุดม
อือหือ
ตรงตรงไข่พี่พี่กตัญญู ที่เหลือนึกไม่ออก คุณณัฐนันทวัฒน์สาริกาหรือนาลาดนัส เขาจะมีเดี่ยวของเขาส่วนตัวแล้วครับ นัดบอเจ้ากินไป
ชื่อตลาดนัด กูชื่อตลาดนัด
ตลาดนัด
ตกเละ
แต่อะแต่ในเมื่อแต่อย่างที่ว่ากันนะครับวงการมันแคบ แต่วงเวียนใหญ่นั้นกว้าง เรื่องนี้ครับเรื่องที่คุณตลาดนัสนะครับเขาไปทำเขาจะทำเดี่ยวครับเขาไปเข้าหูเนี่ยเขาไปเข้าหูกับเจ้าพ่อทอล์กโชว์คนหนึ่งครับวูบดิเกิดมานอน อยากทราบความรู้สึกมันอยากทราบเหมือนกันนะครับว่าคุณวูบดิเขาจะว่ายังไงกับเรื่องนี้เขาจะมองว่าคุณตลาดนัสเขาจะเป็นคู่แข่งคนหนึ่งที่สำคัญหรือเปล่าไปถามความรู้สึกกันดีกว่าครับแต่ไปถามตลาดนัสกันก่อน
สวัสดีครับคุณนัท
จริงแหมแล้วกูแพ้อะไรอย่างงี้ซะด้วยสวัสดีครับ
ผม ได้ยินว่าคุณนั้นจะทำ เดี่ยวไมโครโฟนของคุณครั้งแรก
ครับ
ผมอยากผมอยากจะทราบจริงๆวูดดี้
ครับพี่ครับ
ผมวูดดี้อยากจะถามคุณ
อืม ครับ
ว่า
ครับ
อะ อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณ ทำเดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้ครับ
อ่า จุดประสงค์ในการที่ผม
ซึ้งจริง
ยังครับ ยังครับ
โอ้ถ้าเป็นโครงงานวิชาการเลย
ๆโทษที เชิญต่อครับ
ครับ อ้าว ห้ามพูดคำว่าครับ
คุย
<laughs> มีคนกดแรกมาห้ามพูดคำว่าครับ
อ้าวได้ได้
ได้
เหตุผลอะไรที่คุณทำเดี่ยวไมโครโฟนนัดกมลเกะ
อืม
คุย
ผมเชื่อว่าผม
ก็กูไม่พูดคำว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำ
ครับไงกูต้องหา
English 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 English
คำอื่นแทนไง
English.
เขาบอก English English
English
โฟ โฟร์ ไม่ใช่เห รอ?
English for three everyone everyone
อ๋อ everyone โอเคโอเคโอเค
อยากให้ mass ถึงต่างประเทศ
อ้าวโอเคโอเคโอเคได้ Why you um
Yeah
Seven
what the fuck <laughs>
อืม ได้ Yeah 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 yeah
Why you make
Yeah
um stand up comedy
Yeah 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 yeah
why
อ่า Because เอ่อ I want to make this shows for everyone. I know everyone want to see อะไรวะ What? What?
What is it?
This is a book.
อ่า
I want to show.
This is the go. Oh, book go.
Yeah yeah this is a door.
Hey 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 shut up shut up.
Yeah. Oh, shut up.
Okay.
Hey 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 you you shut down.
<laughs> What the fuck
<laughs> Sit down you.
Why shut down
Yeah, I want I want to spoke this.
Okay okay okay
Uh, I want to uh, so I want I want to make this show for everyone uh who live uh, who see the G H H Plus Studio. But this show have a special uh special story about me, about everyone in my life. Uh, absolutely. Uh, I don't I don't know who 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 who
What
I don't I I I don't I I don't I don't who who who
โอเคโอเคอ่า เบิงต่ออ่ะโอเคเซต่อเซต่อ
I don't อ่ะได้เฮ้ยยังไม่หมดเวลาเลย I I want to talk this story because uh, this show is uh, the first show in J Pat Studio. Uh, and every every spend for the life if uh, everyone who see this uh, donate uh, want to donate this show don't don't don't
เอ้ยเอ้ยหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยพูดไทยต่อได้
หมดเวลาแล้ว
ไอสัตว์ห้าเลยนะ
เอาโอเคอ่ะคุณถามมาก็ได้ทำไมคุณถึงทำเดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้ครับ
ได้ เอ่อผมเนี่ยนะครับเอ่ออยากจะทำเดี่ยวดีขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าการแสดงโชว์ของผมมันก็จะเปิดเขาเรียกว่าเหมือนการเปิดฤกษ์เปิดชัยนะครับ ให้กับหลายระเบิดหลายโชว์ที่จะเกิดขึ้น ผมอยากจะทำ stand-up comedy ในสักครั้งหนึ่งในชีวิต ซึ่งผมผมไม่ค่อยกล้าทำที่ไหนมากเท่าไหร่
อืม
นี่คือครั้งแรกที่ผมอยากจะทำมากครับคุณฟรีดี้
เออ
ครับผม
เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริงๆแล้วเดี่ยวคุณต่างจากเดี่ยวอื่นยังไง
อ๋อไม่ต่างกันครับ
โอเค
อืมอ้าว <laughs> อ่าหนึ่งคือเกิดที่อิสระที่นี่ต่างไหมล่ะ
เอาอ้าว กูไปดูโน้ตอุดมก็ได้
อ้าวเฮ้ยดูกูก่อนอย่าเพิ่งไปดูโน้ต
อ้าวแล้วมันต่างกันยังไง
หนึ่ง ไม่ต่างเอาไปดูโน้ตก็ได้อะ <laughs> เฮ้ย
มันก็
ไม่ใช่
คุณก็เล่าดีๆไอ้เหี้ย
ใช่ไหม อ๋อ ครับไอ้สัส
อืม
คือจะบอกว่าจะจะบอกว่าโชว์ผมอะครับก็ผมจะเรียบเรียง story ที่เป็นทั้ง story ของเรื่องราวในชีวิตด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผมไม่ค่อยอยากจะเล่าที่ไหนแล้วเพราะผมสโลแกนว่าผมไม่ค่อยอยากเล่าเพราะผมกลัวคุกไม่เป็นไรครับเล่นเล่าที่นี่แหละ
อ้าว
ทุก story ที่ทำให้เกิดผมเองแล้วก็ทุกอย่างที่ไม่เคยได้พูดที่ไหนก็จะขึ้นขึ้นมาพูดที่นี่แล้วก็ใครที่นะครับจะเป็นโชว์นะใครที่แบบว่า donate เข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมก็จะมีของสมนาคุณมอบให้ด้วยนะครับผมก็จะให้ตั๋วรถทัวร์นะครับขึ้นไปหากองชาววัด
ฮะ
เผื่อใครอยากจะถ่ายรูปกับกองชาววัดผมมอบให้เลยหนึ่งรางวัลใครที่ทำได้ top donate นะแล้วผมดูนะเดี๋ยวผมให้เลยรางวัลหนึ่งตั๋วรถทัวร์ไปกองชวัดอันนี้พิเศษละคุณเราเอ่อคุณวิดี้
โอ้
พิเศษละ
โอ้นี่คือพิเศษแล้วใช่ไหม
อันนี้พิเศษละแต่ถ้าจริงๆถ้าโชว์พิเศษจริงๆทุกอย่างก็เอาง่ายๆคือการเซตโชว์เซตอะไรก็ผมว่าผมตั้งใจทำกับมันมากๆอ่ะคือถามว่ามันต่างคนอื่นไหมมันก็ไม่ได้ผมว่ามันต่างที่ตัวคนพูดมากกว่า
อ่า อ่า
ใช่มันต่างที่ตัว
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้ว
ครับผม
งานนี้คุณจัดที่ไหนอัศราคิงพาวเวอร์หรือว่าอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
เอ่อกรมราชทัณฑ์คลองสี่
โอ้คุณจัดที่กรมราชทัณฑ์เป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง
ครับ
ไม่น่าใช่นะ
เอ่อจัดออนไลน์ครับออนไลน์เป็นออนไลน์ครั้งแรกก่อนเราขอดูเชิงก่อน
ๆคุณจัดที่ไหนเทพลีลา
บ้านกูเนี่ยแหละครับ บ้านกูเองเนี่ยแหละครับ
อ้าว อ๋อ จัดที่ จัดที่บ้านคุณเอง
บ้านผมเองครับผม
โอ้
ก็จะเป็นไลฟ์ แต่ว่าเราจะไลฟ์สดกัน ณ จี เอส Plus Studio เอ๊ย จี เอส Plus นะครับ Twitch จี เอส Plus
อืม
เป็นเวลากี่โมง
ในวัน เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที
จนถึง
สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที
โอ้ จัดเดี่ยว หนึ่ง นาทีเป็นเรื่องที่น่าสนใจจริง ๆ
แตกต่างจากเจ้าอื่นแน่นอน งามไส้สิครับ เอ่อ
อ้อ โทษที
อืม
ใช้เวลาพักหนึ่งแล้วกัน เราไม่บอกเวลาที่ชัด ๆ เราใช้ว่าพักหนึ่ง
อืม
สิบ ชั่วโมง
โอ้โฮ
เอ่อ ผมหมดตั้งแต่ สอง นาทีแรกแล้วครับ
<chuckles>
อ้อ โทษที
กลับมาก่อน ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ เกือบ เกือบ สี่สิบห้า นาที แต่ว่าในโชว์นี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเป็น First Show ครั้งแรกครับคุณ <chuckles>
แล้วคุณมีของสมน้ำหน้าคุณอะไรกับคนดูบ้าง
สมนาคุณครับ สมนา
อ่า สมนาคุณอะไรบ้าง
<chuckles>
อย่างแรกคือใครที่ โดเนต ไปนะครับ ผมก็จะให้เชกิรูปผม
โอ้โฮ อืม
พร้อมลายเซ็นและเขียน และเขียนข้างหลังเป็นลายคนไป ใครที่ โดเนต นะครับ
โดเนตกี่บาท
อืม
ขั้นต่ำเลย เอาง่าย ๆ ว่าขั้นต่ำของเราขึ้นจอกี่บาท เอาเท่านั้น
ห้าสิบ
กี่บาทวะ อ๋อ ห้าสิบ สูงไปด้วย <chuckles>
อืม
อ้าว
เอาตามนั้นแล้วกัน ตามกฎแล้วกัน
อืม อืม
เพราะเราจะส่งให้ถึงที่
ขึ้นขึ้น ห้าสิบ ได้รูปเชกิ
ห้าสิบ ได้เชกิ
และถ้า ห้าร้อย
ห้าร้อย เดี๋ยวกูนั่งรถทัวร์ไปบ้านเอง
อืม
และถ้า พันห้า
ก็น่าจะได้หลายคนอยู่นะ น่าจะออฟได้หลายคนอยู่กูว่านะ เอ่อ
โอ้ตัวทั้งคืนคืนนึง
ออฟอะไร
ไป ไปกินข้าวกับผมแล้วกัน เอาอย่างงี้แล้วกัน ใครถึงนะ พันห้า เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวมื้อนั้น
โอ้
ไม่ได้กินไม่ได้กินธรรมดา
เป็นคะ
ไป เดี๋ยวผมพาไปร้านเชฟอ๊อฟ
เฮ้ย
อ๋อ
ออปติก
อ๊อฟเด็ก ใช่ ๆ ใครเล่นไปก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ควยจริง ๆ
เออ <chuckles> พาไปกินไอ้นี่แล้วกัน ร้านเชฟอ๊อฟแล้วกัน หนึ่ง มื้อ หนึ่ง หนึ่ง มื้อแล้วกัน
หนึ่งมื้อราคา
อ่า ไม่รู้ว่า Red Nikkei Bar อะไรอะ เร
นิเกะ
ร้าน Nikkei Bar ร้านนั้นก็มื้อหนึ่งก็ประมาณไม่ต่ำกว่า หกร้อย เนาะ
อ่า
เดี๋ยวพาไปเลี้ยง
อืม
ถ้างั้น ถ้างั้นหาร้านอื่นดีกว่ากูว่า
อ๋อ พาไปร้านอื่นนะ
อ้าว
อา ตี๋น้อยสุกี้นะครับ ตรง เอ่อ <chuckles>
เจอกับคู่เมื่อกี้
ใคร
เจอกับคู่เมื่อกี้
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 เจอกับคู่เมื่อกี้ ตุ๊กกี้สี ตุ๊ก ตุ๊กกี้ ตุ๊กกี้สีน้อย อะไรของกูวะ
<laughs>
ทุกกี้สีน้อยอะไรเนี่ย
<laughs>
สุกี้ตี๋น้อยนะครับ ก็เอาง่าย ๆ สุกี้ตี๋น้อยนี่ ถ้าอยากไปด้วย
เหี้ย ตุ๊กกี้สีน้อยว่ะ
สุกี้ตี๋น้อย
ได้ไง
เนี่ย รวนไปหมดตั้งแต่คู่แรกเลยไอ้เหี้ย รวนไปหมด คือเอาง่าย ๆ ผมตั้งเซตไว้ให้ ถ้า หนึ่งพัน เดี๋ยวไปเลี้ยงสุกี้ตี๋น้อยกัน
อา
ใครโดเนตถึงนะ เอางี้ เ
อืม
อ่าไปเลี้ยง
อางี้
อ่า สุกี้
เลี้ยงสุกี้รวม
เอ้ยตีน้อยอืม
ตีน้อยแล้วก็เชกิมอบให้ก็ถือว่าแล้วแต่
ไอ้ไอ้เฮีย ไอ้เฮียเมื่อกี้มันตุกกี้เลยนะ
ออกไปไกลๆไอ้คู่นั้นน่ะ <chuckles> ก็เอางั้นแหละครับ
ก็
ก็ถือว่ามีของให้สมนาคุณให้ ถ้าคุณกล้านะครับ <chuckles> ครับผม
อ่ะโอเคครับมีคนบอกให้คุณกรีด
อะไรนะ
มีคนบอกให้คุณกรีด
ได้ไง
นั่นดิ
อ๋อ ให้กรี๊ดเหรอครับ
ใช่ครับ
เตรียมตัวครับ หนึ่ง สอง สาม
<laughs>
<laughs> ว้ายว้าย
โอ้กรีดเสียงดังอะเนี่ย
โอ้ยโอ้
มันดังอ่ะมันดังอะดิมันตัดอ่ะ
โอ้โอ้มาดังหลุดมีคเลยอ่ะอืมโอ้พลังรุนแรงมาก
มันตัดอ่ะ มันดังมากอ่ะ โอ๊ก มันตัดเลย
โอ้มันดังนัก
เออ
มัน มันดังมันดังมันดัง
ไม่มันมีคนแลกเหรียญไงบอกให้พี่มึงกรีดไอ้เหี้ย
อ๋อ ก็เมื่อกี้กรี๊ดแล้วไง
อ๋อ
กรี๊ดแล้วมันตัดอ่ะ
เออกรีดต้องตัดอ่ะถือว่ากรีดแล้วนะฮะก็
เออ
โอเค
ขอบคุณคุณนัทณัฐวัฒน์กับการสัมภาษณ์ครั้งนี้ด้วย
ผมประทับใจคุณฟูดดี้มากเลย
อ่ะมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหม
ผมเคยดูรายการคุณฟูดดี้ ผม อะไรนะครับ
อ่ะอ่ะคุณดูรายการผมรายการอะไรคุณดูรายการผมรายการอะไร
ผมดู ผมชอบดูรายการคุณมากเลย ที่ตอนจบรายการที่แจกรูปให้ ผมจำได้
<laughs>
ผมดูบ่อย
ไอ้บ้านั่นครัวคุณต๋อย
ไหนฮะรูป อ๋อ เฮ้ย
เอาไว้ไร
ไม่ไร
ทไวไลท์
คุณไปแจกรูปเลย
ไปแจกตอนไหนวะ
เอ้า ทำไมเขาแจกดูครัวคุณต๋อยไม่ได้เหรอ
โกคุณต่อยเขาแต่สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เดี๋ยวสิบคะแนนเต็ม
โอป้าเอ้า
แต่แต่ผมก็ประทับใจมาก
มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมครับ
ก็ใครที่อยากมาดูนะครับ หรือว่าคุณเป็น member first time แล้วก็ผมจะรักทุกคน มึงเอาตีน้อยออกไปก่อนดิ เอ่อ ผมจะรักพวกคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกกันใครโดเนทถึงนะครับผม เอาสักหกร้อยก็ได้ หกร้อยก็ได้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวผมเลี้ยงซุกี้หมี่ม้อย
อ่าตีน้อยอ่ะอืม
ตีน้อย มอบให้ แล้วไปกินด้วยกัน
ถ้าถึงหกร้อยคุณจะเลี้ยงให้เขาถูกไหม
ผมจะเลี้ยงต้อยอะไรนะ ใช่ใช่ผมจะเลี้ยงให้เขาครับ ผมจะเลี้ยงให้เขา
ว่า what the fuck เลี้ยงต้อย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเลย เขาเรียกว่าดูแล ดูแลคนพิเศษเป็นอย่างดี ซึ่งรายได้ทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เข้า อย่างที่บอกกัน เข้าเป็นการสนับสนุนให้กับแคมเปญพิเศษของเราที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะครับผม ณัฐกมลแอนธีรวัฒน์ The First Date ซึ่งจะเป็นอีเวนต์ที่เราจัด
โอ้โห
โอ้ยกูถีบถีบถีบมันก่อนเลยอันดับแรกอะถ้ามันถีบจริงอะ
ในเดือนกันยายน พาคู่รักนี้ไปสมสู่กัน เราจะเปิดห้องพิเศษให้สองคู่นี้
<laughs>
ผสมกันในห้องแล้วเราจะนั่งดูข้างนอกวันกันยายนนี้
ไปถึงนะ
ไอ้เหี้ยจะดูหนัง
มึงเปิดนั่งดูไปแพนด้าชาแนลเลยใช่ไหม
ผสมหม้อชาบูกินด้วยกันสองคนแล้วสวีทให้คนดู
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
จะอ้วก
พีพีบิลกินก็ drop แน่ถ้าเจอคู่นี้ เมฆเมฆกับสุขพันธ์เชื่อผมคุณอึ๊บ
อืม <laughs>
โหตะตายแล้วมั่งชื่อสุขภัทรด้วย
ครับ
อ้าวขอบคุณคุณนัทณัฐวัฒน์มาก
ครับ
เออว่ะพี่นัทพี่แล้วถ้ามีคน donate หกร้อยบาทสิบคนเงี้ยพี่
เพราะกูขาดทุนไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้บ้าเอ๊ย อ้าว ขอบคุณมากครับ
ถือถือถือว่ากูขาดทุนแต่เราก็ได้งานที่ดีขึ้น
ได้งานที่ดีไป
อืม
โอเคขอบคุณคุณหนัดมากเลยครับ
ครับผม จบรายการจบจบรายการนี้มีน้ำขิงให้คุณวูดดี้ไหมครับ
ไม่มี ดื่มมะนาวสด
โอ้โฮ ดูทรงแดกทั้งสวนเลย ถ้าขนาดนี้แล้ว
ขนาดขนาดจะดื่มมะนาวสดเดี๋ยวรอไอหมาหมูช่วยกูหน่อย
<laughs>
ดูดูทรงแล้วปีนี้ปีนี้น่าจะกู
<chuckles>
เฮ้ย ไม่แน่ อา มันจะ อาจจะเป็นคนอื่น ไม่ใช่มึง เออ
เออโอเค
อ้าว
อืม
อ้าว
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าว พี่เอิร์ก
จ๋า
ไอเป็นเอิร์กใช่สารแล้วเหรอ
เอิร์กแล้ว <chuckles> คนละเอิร์ก
รอ
อ๋อ
เออโอเคครับเสาร์นี้ก็รอดูรอชมกันได้เนาะกับนัดบอร์ดเจ้ากินไป อันนี้ต้องอันนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์สำหรับสมาชิกอย่างเดียวปะ
อา ไม่ ๆ ๆ เปิดให้ดูฟรีเลย อืม
อ๋อดูฟรีแล้วถ้าดูย้อนหลังอะ
ดูย้อนหลังก็ อ่า เดี๋ยวทำเป็นคลิปแยก แล้วจะตั้งเป็นแค่เฉพาะสมาชิกดูได้เท่านั้น
อือฮึ
เออ ไม่ เดี๋ยวไปตกลงอีกที
ก็มีโอกาสดูสด
อันนี้ไม่ได้ตกลง
สามารถรับชมได้ใน Twitch นะครับ
เอออืม
ครับผม
นะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราตกลงกันเองนะครับผมคุณวูดดี้ฮะไหนรูปผมอะ
<chuckles> ไม่มี
ไม่มีให้ครับ ไม่มีให้ครับ
อ่าเอาเป็น
ไหนวะ
เอาเป็นช่อดอกไม้ที่อาภาบางโพไปก่อนนะพี่
โอ้โฮ
แล้วไหนแล้วไหนรอบเปิดป้ายเอาตังค์เจ็ดพันหกร้อยสี่ห้าสิบสี่บาทไหนอะ
ไม่ใช่ชุกทาง
อ่าเดี๋ยวมาเปิดกันเดี๋ยวมาเปิดตรงนี้มา
เปิดหน้ามันเลยพี่พี่เปิดหน้ามันเลยพี่เปิดเปิดหน้าเลย
อะไรเนี่ย อ่ะระยำมันอ่ะหมดเวลาระยำแล้วสิต้องไปกันแล้วครับเจอกันใหม่เดือนหน้าเสาร์พุธที่สี่ถ้ามาก็ก็จะมาตรงนี้แต่ถ้าไม่มาเดี๋ยวก็เจอคุณณัฐกมลที่พี่อาจจะไม่รู้กันว่าสวีกับคุณเมฆหรือว่าเลิกรากันไปแล้วก็ได้ไม่รู้เหมือนกันเป็นเรื่องของอนาคตว้าเสียดาย
เลิกไปแล้ว โหยเด็กเหี้ย
อยู่ไม่ยืดเลยสุดท้ายวันสุดก่อนจะจากไปขอฝากไว้คำหนึ่งครับองศารักซันสวัสดีจ้า
ระยำบันเทิงระยำบันเทิงแต่แต่แดเดเดวแต่แต่แดแต่ระยำบันเทิงแต้วแต้วแต้ว